ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TEE SEE Channel นะครับวิดีโอนี้มาตั้งปุ่มส่งบอลกันนะครับผมก็การส่งบอลก็จะมีส่งใกล้นะครับส่งแบบธรรมดาเลย basic basic แทงทะลุช่องนะครับแทงทะลุช่องเข้าไปแบบนี้แล้วก็มีการเปิดโหม่งหรือเปิดเข้าไปตรงกรอบเขตโทษนะครับไม่ว่าคุณจะเลี้ยงมาแถวประมาณริมเส้นนะครับแบบนี้แล้วก็เปิดเข้าไป แล้วก็ทำประตูโอเคเดี๋ยวเรามาตั้งปุ่มเพื่อทำการส่งบอลกันนะครับตอนนี้เครื่องผมมันไม่สามารถใช้แอป วี สาม ได้เนื่องจากผมแชร์ภาพขึ้นจอนะครับมันใช้งานพร้อมกันกับแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะผมก็เลยจำเป็นต้องใช้แอป วี สาม ที่เป็นสีส้มตัวนี้นะครับเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับจากนั้นให้เราไปที่ตัว Open นะครับตรงนี้เปิดการรันทับหน้าจอก่อนนะครับเลื่อนหาแอป วี สาม ที่เราจะเปิดนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดเปิดพอเราเปิดการแสดงทับหน้าจอแอปอื่นแล้วนะให้เรากด back กลับกด back กลับครับจากนั้นไปที่ตัวเกมที่เราจะเล่นนะครับของเราก็จะมีส่วนของเกม eFootball นะครับเปิดขึ้นมาพอเราเปิดเกมขึ้นมาเราจะเห็นไอคอนของแอปพลิเคชันนะครับเราก็ลากขึ้นไปด้านบนโอเคเสร็จแล้วนะครับเราสามารถกดที่ไอคอนก็ได้นะครับหรือกดที่ Start ที่จอยก็ได้นะครับเรากด Start ขึ้นมาเราจะเห็นไอคอนที่มันเป็นของตัวจอยอยู่แล้วแบบนี้นะครับปุ่มแรกที่เราจะตั้งนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มบังคับทิศทางก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันจะเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ปุ่ม อาร์ หนึ่ง นะครับก็คือ อาร์ บี นั่นเองนะครับมันจะใช้ในส่วนของปุ่ม Dash นะครับโอเคในส่วนของการส่งปุ่มแรกนะครับก็จะเป็นปุ่ม A นะเราก็ลากที่ปุ่ม A ลงมาเลย มาวางไว้ที่ตัว pass เสร็จแล้วเราก็ลอง test ดูครับไปที่ finish นี่คือการ test นะกด pass ดูครับมันก็จะเป็นการส่งใกล้ๆธรรมดาแบบนี้นะครับถ้าเราอยากจะให้มันเต็มหลอดเราก็กด A ค้างไว้นะประมาณนี้มันก็จะพอมีเวลาส่งนะครับแต่ว่าเราต้องดูสถานการณ์ตอนนั้นด้วยนะว่ามันยังพอมีเวลาส่งให้เราอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้คือปุ่ม A นะครับส่งประมาณนี้ส่งไวหลอดก็จะขึ้นไม่เยอะนะครับแต่ถ้าใช้เวลานิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบกดค้างนานๆนะครับมันก็จะเต็มหลอดก็คือมันจะเพิ่มความแรงขึ้นประมาณนี้ครับต่อไปกดที่ Start อีกครั้งหนึ่งครับผมเราก็จะมาในส่วนของปุ่มแทงทะลุช่องนะครับก็จะเป็นปุ่ม Y ลาก Y ลงมา วางที่ปุ่ม Match Up นะครับของตัวเกมนะ เสร็จแล้วให้เรากด Finish นะครับพอเราได้ปุ่มส่งธรรมดาหรือส่งใกล้แล้วนะครับ เราก็มาดูปุ่มแทงทะลุช่องนะครับกด Y มันก็จะแทงทะลุช่องไปประมาณนี้ ปุ่ม Y นะครับเราไม่จำเป็นต้องตั้งมาโคก็ได้นะแต่ว่าเราต้องเล่นให้เราถนัดเองนะครับเราส่งปกติแบบนี้มันจะส่งสั้นมากในส่วนของการแทงทะลุช่องนะครับเราต้องดูว่าตอนนั้นมีคู่ต่อสู้เข้ามาอยู่หรือเปล่านะครับแล้วเราก็กดในจังหวะที่แบบกดค้างยาวๆประมาณนี้นะครับมันก็จะมีการส่งแบบปั่นหรือส่งแบบไวขึ้นและก็ไกลขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวผู้เล่นเองนะว่าเราจะตั้งค่าหรือเราจะส่งแบบไหนนะเพราะว่าในส่วนของตัวผมเนี่ยคือผมก็จะส่งแบบธรรมดาไม่ไม่ได้ส่งแรงมากนะครับคือผมก็จะดูว่าตอนนั้นมีผู้เล่นเข้ามาอยู่หรือเปล่านะผมก็จะค่อยส่งไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของปุ่ม Y หรือแทงทะลุช่องนะครับต่อไปนะครับให้เรามาที่ปุ่ม Start อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตัวจอยกดขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็จะมาตั้งปุ่ม X นะครับปุ่ม X คือปุ่มที่เราจะลากเข้ามาเพื่อจะเป็นปุ่มโยนบอลนะครับลาก X เข้ามาวางที่ปุ่ม Pass นะครับในส่วนของปุ่ม X นะครับเราจำเป็นต้องใช้มาโคนะเพราะฉะนั้นนะครับเราจำเป็นต้องกดเปิดปุ่ม X ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนลงไปที่การผูกกับอนาล็อกซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ left joystick นะครับกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับให้เราดึงรัศมี radius ขึ้นนะครับหรือใช้เท่าเดิมก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่ความถนัดของเราเลยนะว่าเราจะใช้ประมาณไหนเสร็จแล้วเราก็กด finish นะครับนั้นเราก็จะเห็นรูป x บวกกับ L นะครับก็คือ analog ซ้ายจากนั้นเราก็ลากมาวางไว้ที่ปุ่ม A นะครับมาวางไว้รวมกับปุ่ม A ก็คือปุ่ม pass นั่นเองนะครับจากนั้นกด finish ดูมาลองโยนบอลดูครับโยนจากด้านบนนะครับก็กดแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะโยนโด่งขึ้นนะครับทีนี้พอเราวิ่งมาแถวริมเส้นนะแบบนี้เราจะเปิดบอลเข้าไปด้านในนะครับเราก็แค่กด X แล้วก็อนาล็อกซ้ายโยกเข้าไปนะประมาณนี้นะครับพอเรามาถึงตรงนี้เราก็กด speed นะครับแล้วก็กด X แล้วก็อนาล็อกโยกเข้าไป ประมาณนี้ครับมันก็จะเปิดให้เพื่อนหม่งที่หน้ากรอบเขตโทษนะครับในโซนนี้ต่อไปนะครับเราจะไปที่อีกปุ่มหนึ่งนะปุ่มนี้นะครับมันจะใช้ได้หลายอย่างนะครับก็คืออนาล็อกขวาให้เราลากลงมาเลยแล้วก็วางไว้ที่ปุ่ม Y นะครับในส่วนของปุ่ม Y ในเกมนะครับมันสามารถทำได้หลายอย่างก็คือการโยนบอลข้ามหัวหรือการเข้าบอลสองคนใช้ประตูวิ่งออกมาเพื่อดักบอลปุ่มนี้มันจะใช้ได้หลายอย่างนะผมก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่วางไว้ตรงนี้เนื่องจากว่าเวลาที่เราจะฟรีคิกนะครับอะไรต่างๆนะครับเราจะไม่มีปุ่มของตัวเกมนะครับเราจำเป็นต้องใช้อนาล็อกขวาในการเปิดนะครับนั่นก็คือการเปิดมุมนะครับการโยนบอลหรือการฟรีคิกต่างๆนะครับเราจำเป็นต้องใช้อนาล็อกขวาทั้งหมดนะอันนี้จะเป็นวิธีที่ผมใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ถนัดแบบนี้ก็สามารถตั้งเป็นตัวปุ่มได้นะก็จะมี X A B Y นะครับเราสามารถตั้งปุ่มได้แล้วก็ไปตั้งใส่ฟังก์ชันเลื่อนเอานะครับฟังก์ชันเลื่อนก็จะเป็นตัวนี้นะครับคำว่า slide screen นะครับฟังก์ชันตัวนี้เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเลื่อนแบบไหนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอนาล็อกขวากันนะครับว่ามันใช้ยังไงพอมาอยู่จุดนี้แล้วนะครับเราก็สามารถโยกแบบนี้ได้เลยนะครับผมมันง่ายต่อการกดนะครับเราก็โยกได้เลยนะครับโยนโด่งไปเลยครับในส่วนของอนาล็อกขวา การเปิดมุมเราจะไม่มีปุ่มในการเปิดเราจะใช้ได้แค่สองปุ่มนะครับก็คือปุ่มที่ผมตั้งไว้ก็คือ x บวกกับ analog เดี๋ยวผมกดให้ดู x analog นะครับตวัดแบบนี้ เราอาจจะต้องใช้ในส่วนของ analog ขวาแทนนะครับเราจะหมุน analog เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการโค้ง เห็นไหมครับ การเปิดมุมจากด้านข้างเข้าไป โดยใช้อนาล็อกขวามันก็จะโค้งกว่า โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีแค่ สี่ ปุ่มนะครับ ในส่วนของการส่งบอลที่ผมใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดแบบนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าแบบอื่นได้นะครับ โดยใช้ปุ่มพวกฟังก์ชันสไลด์นะครับ หรือฟังก์ชันบวกกับอนาล็อกก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ ก็จะเป็นไม่กี่ปุ่มที่ใช้ฟังก์ชันบวกกับอนาล็อกนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปุ่มปกติหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเล่นไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากว่าแอปพลิเคชันมันเป็นแอปที่อิสระต่อการตั้งค่ามากเลยนะโอเคก็จะประมาณนี้นะในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชัน วี สาม บวกนะ แต่ถ้าเราใช้แอป วี สาม สีฟ้าธรรมดานะครับ ก็ตั้งค่าเหมือนกันเลยนะผมใช้แอป วี สาม ส่งเข้าจอไม่ได้นะผมก็เลยใช้แอปตัว วี สาม บวกแทนนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ